สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming วิดีโอนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับของกิจกรรมที่จะเข้าวันที่ 21 ตอน 10 โมงเช้านะก็คือพรุ่งนี้ แล้วก็กิจกรรมอยู่ถึงวันที่ 31 นะครับ กิจกรรมชื่อว่าการต่อสู้แห่งเมืองลี้ลับนะครับผม รายละเอียดก็คือกิจกรรมนี้จะมีด่านมาให้เราเล่นทั้งหมด 6 ด่านนะครับ ซึ่งมันจะค่อยๆปลดล็อกให้วันละ 2 ด่าน ในแต่ละด่านก็จะมี monster มีกับดัก มีกลไก มีตัวของ quest ทดสอบก็คือพวก challenge แล้วก็กระแสพลังผิดปกติก็คือพวก buff อะไรต่างๆ แตกต่างกันออกไปนะครับ สิ่งสำคัญมากเลยก็คือก่อนที่เราจะเล่นเนี่ย เราต้องเลือกตัวละคร ซึ่งตัวละครที่เราเลือกได้จะเป็นตัวละครที่เขาเตรียมเอาไว้ให้เรานะครับ ทั้งเลเวล อุปกรณ์ ค่าพลังอะไรต่างๆเนี่ย คือเขาเตรียมไว้ให้เราหมดแล้ว ไม่ได้อิงจากตัวละครของเรานะครับ สิ่งเดียวที่จะอิงจากตัวละครของเราก็คือกลุ่มดาว เช่นถ้าคุณมีเครื่องชิงดาว 3 คุณก็จะได้เครื่องชิงเลเวล 80 ดาว 3 แต่ถ้าคุณไม่มีเครื่องชิงหรือมีดาว 0 คุณก็ได้เครื่องชิงเลเวล 80 ดาว 0 นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ ผู้เล่นจะได้เปรียบแตกต่างกันออกไปก็แค่กลุ่มดาวเท่านั้นนะครับ แต่ผมค่อนข้างมั่นใจนะว่า ตัวด่านเนี่ยเขาออกแบบมาต่อให้ไม่มีกลุ่มดาวคุณก็ผ่านได้นะครับ เพราะว่าถ้ามันผ่านไม่ได้เนี่ยมิโฮโยต้องโดนด่าแน่ ยังไงก็ต้องผ่านได้ แค่ว่าถ้าคุณมีกลุ่มดาวก็ผ่านง่ายขึ้นนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่วัดกันที่ฝีมือเป็นหลักนะ ตอนนี้ในแต่ละด่านเนี่ยมันจะมี rune นะครับทั้งหมด 3 อัน ซึ่งพอเราไปที่ rune เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของการท้าทาย พอเราผ่านการท้าทายของ rune ครบทั้ง 3 อันเนี่ย มันก็จะไปที่การท้าทายสุดท้ายนะครับ ก็คือ ใน 1 ด่านจะมี 3 บททดสอบย่อย แล้วก็มีบททดสอบสุดท้าย 1 อันนะครับ ในด่านมันก็จะมีพวกกับดักด้วย ซึ่งเราก็สามารถใช้ธาตุที่กับดักมันแพ้เนี่ยโจมตีเพื่อให้มันหยุดทำงานชั่วคราวได้ รวมถึงมี buff นะครับที่เราสามารถได้จากการผ่านบททดสอบของแต่ละ rune อย่างจากซ้ายนะครับฟื้นคืนก็คือทำการฟื้นพลังชีวิตให้ตัวละคร ช่วงชิงก็คือเพิ่มพลังโจมตี buff ประสงค์ของเทพก็คือเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ แล้วก็ buff อันสุดท้ายจะเป็นการยืดเวลาการท้าทายที่เหลืออยู่ออกไปนะก็คือเพิ่มเวลา นะครับ ข้อมูลโดยรวมก็มีแค่นี้นะครับ เป็นกิจกรรมที่น่าสนุกดีนะครับ วัดกันที่ฝีมือผู้เล่นแต่ว่าคงไม่ยากเกินไปแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ผมทยอยทำไกด์ให้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเนื้อหาแค่นี้นะ กิจกรรมมีข้อมูลไม่มากนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ